สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาพบกับไกด์ตั๊กนะคะ เราจะพาลูกทัวร์ทุกคนนะคะมาเล่นเกมไปจ่ายตลาดกันนะคะเกมจะมีอยู่ว่าให้ลูกทัวร์คนแรกนะคะ จะพูดว่าฉันจะไปตลาดไปซื้อผักตั้งโอนะคะ ส่วนคนต่อไปนะคะให้พูดต่อจากเพื่อนว่า ฉันจะไปตลาดไปซื้อผักตั้งโอ ซื้อผักบุ้งแบบนี้นะคะ มาเริ่มกันค่ะ ฉันจะไปตลาด ฉันจะไปตลาด ฉันจะไปตลาดไปซื้อ
แครอทค่ะ
นี่คนต่อไปนะคะ ฉันจะไปตลาด ฉันจะไปตลาด ฉันจะไปตลาดไปซื้อ
แครอทผักบุ้ง
ฉันจะไปตลาด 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 ไปซื้อ
แครอทผักบุ้งผักชี
ฉันจะไปตลาด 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 ไปซื้อ
แครอทผักบุ้งผักชีอ่าโหระพา
ฉันจะไปตลาด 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 ไปซื้อ
แครอทผักบุ้งผักชีโหระพาคะน้า
ฉันจะไปตลาด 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 ไปซื้อ
แครอทผักบุ้งผักชีโหระพา ผักคะน้ากะหล่ำปีค่ะ
ฉันจะไปตลาด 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 ไปซื้อ
ไปซื้อแครอทผักบุ้ง ผักชีโหระพากะหล่ำปีบรอกโคลี่
ฉันจะไปตลาด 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 ไปซื้อ
ผักบุ้งผักชี
พิษแล้ว
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้อ่าคนที่แพ้นะคะออกไปก่อนหนึ่งคนนะคะ ต่อไปค่ะไปเริ่มกันต่อค่ะ
เปลี่ยน
ฉันจะไปตลาด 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 ไปซื้อ
มะนาวค่ะ
นี่ฉันจะไปตลาด ฉันจะไปตลาด ฉันจะไปตลาด ไปซื้อ
มะนาวผักกาดมะนาวผักกาด
นี่ฉันจะไปตลาด ฉันจะไปตลาด ฉันจะไปตลาด ไปซื้อ
มะนาวผักกาดกะหล่ำ
ฉันจะไปตลาด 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 ไปซื้อ
มะนาวผักกาดกะหล่ำ หอมหอมหัวใหญ่
ฉันจะไปตลาด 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 ไปซื้อ
มะนาวผักกาดกะหล่ำหอมหัวใหญ่ โหระพา
ฉันจะไปตลาด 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 ไปซื้อ
มะนาว ผักกาดกะหล่ำปี ผักกะหล่ำเหนียงวะ ผักบุ้ง
อ้าว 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 ตอนนี้นะคะเราก็ได้คนแพ้ออกไปคนที่สองแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือแค่สามคนนะคะ ฉันจะไปตลาด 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 ไปซื้อ
ผักบุ้งค่ะ
เนี่ย ฉันจะไปตลาด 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 ไปซื้อ
ผักบุ้งต้นหอม
เออ ฉันจะไปตลาด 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 ไปซื้ออะไรคะ
ผักบุ้งต้นหอมแตงกวาค่ะ
เนี่ย ฉันจะไปตลาด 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 ไปซื้ออะไรคะ
ผักบุ้งต้นหอม แตงกวา หอมแดงค่ะ
ไม่ถูกค่ะ ไม่ถูก
ค่ะเอา
มีผักชีไหม
ยังยังไม่มีใช่ไหม ไม่มี
ออกค่ะออก
ไม่ได้ค่ะเอาคนต่อไปนะคะ คนแพ้คนต่อไป
เฮ้ยไม่มี
ตอนนี้นะคะ